มาเริ่มมาใหม่มาใหม่พอดีเมื่อกี้เขามาส่งของ กินมาม่าด้วยกันยังร้อนๆอยู่เลย อืม กินมาม่าด้วยกันค่ะทุกคน นี่ผักหวานเยอะมาก มาม่ามาม่า แล้วก็มีนี่หมูสามชั้นสไลด์นะคะ ยังแบบโหดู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  กินมาม่าด้วยกัน อืมสดร้อนๆเสียงยังไม่มาดีเท่าไหร่เลย อร่อยอร่อยกินมาม่าด้วยกันบ่ายสองครึ่งแล้ว บางวันบางทีเราก็ไม่รู้จะอยากกินอะไรเนาะ กินมาม่านี่แหละ อืม <coughs> มาม่าทุกคน <coughs> ต้มมาม่า <coughs> ใส่ผักหวาน เป็นไข้หลายวันเลยสงกรานต์ปีนี้ไม่หนุกกับเขาเลยเนี่ย เป็นไข้ตั้งแต่สงกรานต์เลยอะ <laughs> เป็นไข้ตอนสงกรานต์ก็ไม่หนุกกับเขาเลยทีเนี้ย นี่จัดสามชั้นสไลด์เลยนะครับผม <laughs> อืม โหพี่จิตรไม่หนุกเลย <coughs> ไม่ได้ไปเที่ยวกับเขาไม่ได้ไปเล่นกับเขาเลยไม่สนุกเลยอ่ะ เป็นไข้ตอนสงกรานต์เนี่ยโหตอนนี้ยังไม่หายเลย ยังไม่หายดีเลยตอนนี้ มาม่ากับแม่ก๋วยเตี๋ยว ต้มไก่ผักหวานด้วย อืม สุดยอดสุดยอด รดน้ำร้อนๆเนี่ยแก้คันคอไอเหลือเกิน หิวแตน้ำ มายามบ่ายสองเนี่ยกินมาม่า ไม่ไหลมาเป็นอาทิตย์เลยมั้งเนี่ย <laughs> เป็นไข้ เป็นตั้งแต่ก่อนสงกรานต์ต่างหาก รดน้ำแห้งแล้วเนี่ย <laughs> คันคอไอเหลือเกินไอดีดี อืมยอดผักหวาน อืม อร่อยมากทุกคน เมื่อเช้ากินขนมปัง ตอนนี้กินมาม่า สวัสดีผู้รับชมทุกๆท่านนะคะ อืม จัดมาม่าเลย กินอะไรมากไม่ได้ดูดิเสียงแหบอยู่เลย ไอเยอะจัด <laughs> เป็นไข้เป็นไข้ ซดน้ำแห้งเลยทีนี้เอง ไม่มีน้ำให้ซดแล้ว อืม แซ่บมาก กินไวๆรสดั้งเดิม ไม่รู้จะอยากกินอะไร แซ่บอีหลี คันหัวคันหัว อืม สวัสดีผู้ชม หกสิบ ท่านนะคะ อืมแซ่บมาก แก้ไข้ สดน้ำมันร้อนสวัสดีผู้รับชมแปดสิบท่านนะคะทุกคน อยู่มาม่า <coughs> ยังไม่ทันหายไข้ดีเลยเป็นไข้ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์น่ะ <coughs> แย่เลยแย่เลย ผักหวานนี่อร่อยมากเลยนะ ไม่ต้องไปต้มให้มันเละมากต้มเละมากไม่อร่อย อืม กินอย่างนี้ก็แซ่บนะผักหวานอ่ะเอายอดอ่อนๆ ใช่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอยู่เป็นไข้ตั้งแต่นี้เลยอะ ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์เลยสงกรานต์ไม่ได้ไปเล่นไหนกับเขาเลยไม่หนุกเลย เล่นได้นิดๆหน่อยๆเอง ไม่หนุกเลยอะสงกรานต์ปีนี้ <coughs> เป็นไข้แบบยังไม่หายเลย คิดถึงทุกคนเนี่ยนานแล้วอะเป็นอาทิตย์เลยมั้งเนี่ยหนูไม่ได้ไลฟ์อะ <coughs> นอนไอแบบเจ็บทั้งตัวเลยอะระบมหมดเลยอะ อืมสวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ อืมยังไม่เคยส่งไปต่างจังหวัดเลยอะผักหวานอะ ไม่รู้ถ้าส่งไปยังไงว่ามันจะไม่เสีย ไม่เคยส่งเหมือนกัน ปกติถ้าเก็บมาแบบว่าถ้าเราไม่แบบใส่ถุงหรือว่าใส่ ใบตองอะมันก็จะเหี่ยวแล้ว ขนาดมันอยู่ที่ต้นนะพี่พอช่วงสายๆมันยังเหี่ยวเลยสงสัยต้องซีนสูญญากาศไปมั้ง หนูยังไม่เคยส่งต่างจังหวัดเหมือนกัน แสบแสบ อยู่พิจิตรค่ะ อากาศร้อนมาก พิจิตรเนี่ยร้อนมากๆ ไม่ได้ขายอะไร หนูกินมาม่าอยู่ หนูจะขายอะไรได้อย่างไร ช่วงนี้เป็นไข้ เป็นไข้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่เลย <laughs> เออ เป็นไข้ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์เลย ยันตอนนี้สงกรานต์จบแล้วก็ไม่ ยังไม่หายเลย กินยามากเลย <laughs> วันๆก็ไม่รู้จะอยากกินอะไรเหมือนกันนะ อืม มาม่าห่อหนึ่งก็กินไม่หมด ใช่ต้มมาม่าใส่ผักหวาน ค่ะ ห่อนึงก็กินไม่หมด ไม่ได้ไลฟ์มาเป็นอาทิตย์นะหนูอะ ป่วย นอนไอแบบไม่ได้นอนสองสามคืนเลยนอนไม่ได้ไออยู่นั่นแหละ นั่นเลย วันละสามฤดูจริงๆหนูก็เห็นด้วย เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนอยู่นั่นแหละอากาศพอตกเย็นมาลมพัดทำท่าเหมือนฝนจะตกทำไมนะมาตกมาแบบเบาๆอ่ะตกไม่หนักอ่ะ แล้วพักร้อนอีกแล้ว ตามสภาพไม่ทันเลยหนูก็ ก็เลยต้องป่วยอยู่อย่างเงี้ย ตามตามฤดูไม่ทัน ไม่ได้เล่นที่ไหนเลยเป็นไข้ นอนรักษาตัวกินยาอยู่บ้าน <laughs> นี่หนูก็ยังไม่หายเลย นอนอยู่แต่บ้านเลยสงกรานต์ปีนี้ไม่เคยสนุกเลยอะไม่ได้ไปเล่นกับใครเลย ไม่รู้จะอยากกินอะไรก็เลยต้มมาม่ากิน อืมแซ่บ <laughs> เสียงก็ยังไม่จะดีเลย <laughs> ร้อนร้อน กินไปงั้นแหละเดี๋ยวจะกินยา อากาศก็เปลี่ยนแปลงเหลือเกิน อัปภาพตามไม่ทันเลย อืมหมดแล้ว บ๊ายบายทุกคน อิ่มกินไม่หมดห่อเลย ใช่จ้า กินไม่หมดห่อเลยเนี่ย <laughs> กินไม่ได้ครึ่งเดียวเอง อิ่มแล้ว มาแล้วนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่ เย็นนี้หรือพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ วันนี้ก็แบบยังไม่ค่อยจะหายดีเท่าไหร่เลย ใช่ต้องกินยา หนูกินยาจนแบบโอ้โหหมดไปแบบสองแผงสามแผงเนี่ยยังไม่เบาเลยพี่ เพิ่งจะเบามีเริ่มมีเสียงขึ้นมาวันนั้นนะถึงก็ไม่มีเสียงเลยอะพูดไม่ได้เลย เอาแน่เอานอนกับอากาศไม่ได้เลยอะ